ในการติดตั้งระบบรดน้ำสำหรับท่านที่กำลังมองหาวิธีการต่อท่อ PVC เข้ากับท่อ PE ที่สะดวกและมีประสิทธิภาพนั้น วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการต่อท่อ PVC เข้ากับท่อ PE ด้วยข้อต่อ PVC สวมนอก สวมใน ที่จะช่วยให้ระบบน้ำมีประสิทธิภาพมากขึ้นไปเริ่มกันเลยครับ การต่อท่อ PVC เข้ากับท่อ PE นอกจากจะใช้ข้อต่อตรงหางปลาไหล ยังสามารถใช้ข้อต่อ PVC สวมนอก สวมในได้เช่นกันครับ ข้อต่อ PVC สวมนอกสวมในมีหลากหลายรุ่นหลากหลายขนาดให้เลือกใช้ดังนี้ SI PVC ข้อต่อตรง PVC สวมใน มีให้เลือกใช้ 2 ขนาด คือ ขนาด 1/2 นิ้วคูณ 20 มิลลิเมตร และขนาด 3/4 นิ้วคูณ 25 มิลลิเมตร SX PVC ข้อต่อตรง PVC สวมนอกขนาด 3/4 นิ้วคูณ 25 มิลลิเมตร EM PVC ข้องอ PVC สวมนอก มีให้เลือกใช้ 2 ขนาด คือขนาด 1/2 นิ้วคูณ 20 มิลลิเมตร และขนาด 3/4 นิ้วคูณ 25 มิลลิเมตร TM PVC ข้อต่อ 3 ทาง PVC สวมนอก มีให้เลือกใช้ 2 ขนาด คือขนาด 1/2 นิ้วคูณ 20 มิลลิเมตร และขนาด 3/4 นิ้วคูณ 25 มิลลิเมตร มาดูวิธีการต่อท่อ PVC เข้ากับท่อ PE ด้วยข้อต่อ PVC สวมนอกสวมในกันครับ เริ่มจากข้อต่อ PVC รุ่น SI PVC ข้อต่อตรง PVC สวมในขนาด 1/2 นิ้วคูณ 20 มิลลิเมตร จะต้องใช้งานคู่กับข้อต่อท่อ PVC ขนาด 1/2 นิ้ว ขั้นตอนแรกให้เราทากาวที่ข้อต่อท่อ ทาเสร็จแล้วสวมเข้ากับท่อ PVC จากนั้นทากาวที่ข้อต่อ SI PVC แล้วสวมเข้าไปที่ข้อต่อท่อ ส่วนอีกด้านก็ต่อเข้ากับท่อ PE สวมท่อ PE เข้าไปให้สุด เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ข้อต่อ PVC รุ่น SI PVC ข้อต่อตรง PVC สวมในขนาด 3/4 นิ้วคูณ 25 มิลลิเมตร สามารถใช้ได้ทั้งสวมในและสวมนอก ถ้าต้องการสวมในจะต้องใช้คู่กับข้อต่อท่อขนาด 3/4 นิ้ว แต่ถ้าต้องการใช้สวมนอกก็สามารถสวมเข้ากับท่อ PVC ขนาด 1/2 นิ้วได้เลยครับ เรามาดูวิธีการสวมนอกกันนะครับ ข้อต่อท่อ PVC สวมนอกมีดังนี้ 1. ข้อต่อตรง PVC SI PVC ขนาด 3/4 นิ้วคูณ 25 มิลลิเมตร 2. ข้อต่อตรง PVC SX PVC 3. ข้องอ PVC EM PVC 4. ข้อต่อ 3 ทาง PVC TM PVC วิธีการก็คือให้เราทากาวที่ข้อต่อ PVC ทาเสร็จแล้วสวมเข้ากับท่อ PVC ส่วนอีกด้านก็ต่อเข้ากับท่อ PE สวมท่อ PE เข้าไปให้สุด เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับท่านใดที่สนใจสั่งซื้อสินค้า สามารถสแกน QR Code สอบถามมาได้ที่ Line @superproduct ในวิดีโอหน้าเราจะมาแนะนำวิดีโออะไรนั้น อย่าลืมติดตามกันนะครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง และติดตามได้ที่ Facebook Super Products กันด้วยนะครับ